สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะนำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะ ทุกๆคลิปเลย เรากดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็จะมาบางเล็กๆที่จะไม่อยู่เพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับ สักครู่นะครับ ตามนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเนาะ มองเห็นอยู่เนาะ ยังไม่เปิดหน้าจอ มองไม่เห็นเลยอ่ะพอเปิดหน้าจอแล้วครับ ครับ หากจุดเอาเลยนะครับเก้ากับศูนย์นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับชุดวินนะครับ นี้เลยครับ จุดเอานะครับ เก้ากับศูนย์วิ่งรูดนะครับจุดเอาเลย เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าครับ นี่เลยครับ เก้าสามศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์ห้าเด่นนะเลือกเอานะครับแบบนี้นะครับคนชอบก็นำไปใช้ ถ้าเกิดไม่ชอบคนไม่ชมก็ลองมาเล่นได้นะครับ จดทันอยู่เนาะจดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอหยุดไว้ก่อนก็จดเอาแคปหน้าจอไปครับขอบคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีครับครับ